ก่อนจะมีแบงค์มีเหรียญใช้อย่างทุกวันนี้รู้กันหรือเปล่าครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราเคยใช้เปลือกหอย หรือแม้กระทั่งดินเหนียวเป็นเงินกันด้วยนะ อย่างที่หลายคนรู้กันนะครับว่าปัจจุบันหน่วยเงินตราในประเทศไทยของเราเนี่ยจะเรียกว่าบาท เล็กกว่าหน่วยบาทก็คือสตางค์แต่ในสมัยก่อนหน่วยเงินนั้นเนี่ยก็มีมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นไผ่เฟือง สลึง ตำลึง ชั่ง รวมไปถึงเบี้ย โดยแต่ละหน่วยนั้นเนี่ยก็จะใช้งานในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ถ้าใช้แลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของหรือว่าอะไรที่ใหญ่มากๆเนี่ยก็จะใช้หน่วยตำลึงหรือว่าชั่งแหละครับ แต่ถ้าเป็นสิ่งของเล็กๆที่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยจับจ่ายใช้สอยกัน ก็จะใช้หน่วยว่าเบี้ย ซึ่งคำว่าเบี้ยนี่แหละครับหมายถึงหอยที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรก แล้วคนเราเอาเปลือกหอยมาใช้เป็นเงินได้อย่างไร เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยอยุธยานู่นเลย ในยุคนั้นเปลือกหอยที่ใช้แทนเงินเนี่ยจะเรียกว่าเบี้ย มาจากหอยเบี้ยแหละครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เปลือกหอยนั้นกลายเป็นเงินได้เนี่ยก็เพราะว่าหอยเบี้ยนั้นหาได้จากธรรมชาติไม่สามารถเสกขึ้นมาเองได้ และด้วยตำแหน่งของอาณาจักรอยุธยาที่ห่างไกลจากทะเล หอยเบี้ยก็ถือว่าเป็นของหายากแล้วครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้เลยนะครับ เพราะการที่หอยเบี้ยนั้นจะเข้ามาในอาณาจักรได้เนี่ยก็มาจากพ่อค้าที่ล่องเรือมาค้าขาย แล้วก็นำเข้าหอยเบี้ยมาไว้ใช้จ่าย และด้วยความที่มันนำเข้ามาได้เรื่อยๆ ปัญหาของการใช้หอยเบี้ยนั้นก็คือ มันมีมูลค่าที่ไม่ค่อยคงที่ผันผวนไปตามอุปสงค์อุปทานแหละครับทำให้ทางการต้องผลิตสิ่งอื่นขึ้นมาแทนหอยเบี้ยที่ราคาไม่คงที่ จนเกิดเป็นเงินพดด้วงที่ทำจากแร่เงินบริสุทธิ์ 90-95% และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าเงินตรา เพราะในการทำเงินพดด้วงนั้นจะมีการประทับตราของพระมหากษัตริย์ลงไปด้วย หลังจากนั้นเงินตราจากทางการเนี่ยก็กลายเป็นค่าเงินหลักที่ใช้หน่วยไผ่เฟือง สลึง บาทและตำลึง แต่ก็ไม่ได้มีการยกเลิกการใช้หอยเบี้ยนะครับ ก่อนที่จะเพลินกันต่อ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ เพราะมันนั้นสามารถเอาไว้ใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มีมูลค่าไม่สูงมากได้ แถมยังสามารถนำไปแลกเป็นเงินที่มากขึ้นได้ โดยตามกฎหมายสมัยอยุธยา เงิน 800 เบี้ยเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ 1 เฟือง ซึ่ง 1 เฟืองเนี่ยเท่ากับครึ่งสลึงนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมันก็ยังคงมีปัญหาอยู่ เพราะว่าจำนวนของหอยเบี้ยนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการนำเข้าของพ่อค้าชาวต่างชาติทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อขึ้นมา ประกอบกับทางการเองเนี่ยก็มีแผนการผลิตเงินที่ไม่ชัดเจน บางทีนั้นก็มีการผลิตมาเกินจำเป็น จนทำให้ไม่มีแร่เงินที่เพียงพอสำหรับการผลิตเงินในช่วงที่จำเป็นจริงๆแหละครับ ทีนี้เมื่อเกิดปัญหาก็เกิดเงินตราชนิดหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือ ประกับดินเผาซึ่งทำมาจากดินเหนียวทำเป็นแผ่นวงกลม แล้วประทับด้วยตราจากทางการ ใช้เป็นเงินแทนในช่วงปลายอาณาจักรก่อนจะเสียกรุง ซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจในอาณาจักรเนี่ยย่ำแย่ที่สุดนั่นเองแหละครับ แล้วพวกเราเลิกใช้หอยกับดินเป็นเงินกันตอนไหน เรื่องนี้ต้องข้ามเวลาจากสมัยอยุธยามาที่สมัยรัตนโกสินทร์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำเหรียญกระสาบสำหรับเงินหน่วยปลีกที่เรียกว่าอัดและโสลดที่ทำจากดีบุกมาแก้ไขปัญหาเงินเบี้ยที่ผันผวนในช่วงเวลานั้นแหละครับแต่พอผลิตออกมาแล้วประชาชนเนี่ยก็ยังไม่ได้เลิกใช้หอยเบี้ยในทันทีนะครับเพราะในกฎหมายไม่ได้ประกาศว่าห้ามใช้แต่หลังจากที่เหรียญดีบุกเริ่มกระจายไปทั่วบ้านทั่วเมืองประชาชนนั้นก็เริ่มลดการใช้หอยเบี้ยลงจนเลิกใช้ไปเองแหละครับโดยที่ทางรัฐไม่ต้องออกประกาศนั่นเองแหละครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ส่วนตัวผมแล้วเรื่องนี้อย่างจ๊าบเลยครับ